อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ หรือว่าครึ่งกิโลกรัม เลือกส่วนที่เราชอบได้เลยนะ จะติดมันไม่ติดมันก็แล้วแต่นะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการหมักก่อน นี่เป็นเนื้อเขียงนะคะ คิดว่าน่าจะเหนียวนะ ก็เลยจะต้องทำการหมักก่อนนิดนึงค่ะ อันนี้คือเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาเดี๋ยวปู้จะละลายกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ผงเขาละลายเวลาที่เราหมักนะคะ มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อวัวค่ะ แป้งมันค่ะ ปู้จะใส่ไปประมาณสัก สองช้อนชานะคะ จากนั้นซีอิ๊วขาวค่ะ ละลายกับแป้งมันก่อนค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันงานะคะ แล้วก็เหล้าจีน เหล้าจีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เทซอสนะคะ เทน้ำซอสลงไปนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาที่เราละลายไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ลืมใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยก็จะช่วยให้ตัวเนื้อของเรามีความนุ่มนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ดีทีเดียวค่ะ เราจะหมักแค่ให้พอมีรสชาตินะ เพราะเดี๋ยวเราไปปรุงเพิ่มตอนที่เราผัดกับพริกแกงค่ะ นี่ค่ะ เมื่อนวดเข้ากันดีแล้วนะคะ จะต้องหมักทิ้งไว้นะคะ ที่อุณหภูมิห้อง ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าถ้าใครมีเวลานะคะ ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้ ข้อสำคัญนะ เคล็ดลับก็คือ เนื้อที่เราหมักกับตัวเบกกิ้งโซดานะคะ ห้ามนำไปใส่ตู้เย็นโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดาเขาจะทำปฏิกิริยานะคะ ในอุณหภูมิห้องค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งทิ้งไว้เฉยๆในอุณหภูมิปกติเนี่ยค่ะ แต่หากว่าเรายังไม่นำไปใช้นำไปประกอบอาหารในทันทีนะคะ หลังจากที่หมักครบ สามสิบ นาทีแล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็ถึงไปแช่ในตู้เย็นได้ค่ะ ตั้งกระทะไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วย พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ จะเป็นพริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงสำหรับผัดเผ็ดโดยเฉพาะได้ก็ยิ่งดีค่ะ ปูจะใส่ข่าแก่ลงไปด้วยนะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ข่าแก่จะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ดีด้วยค่ะ ใส่ลงไปผัดให้หอม เนื้อวัวนะคะ ที่เราหมักได้ที่แล้วใส่ลงไปค่ะ ผัดจนเนื้อของเรานะคะ สุกประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ตัวหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดนะคะ ต้มนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งประมาณสองน้ำแล้วนะคะ หน่อไม้นี่ต้องต้มนะ สดๆเอามาทำเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความขมและความขื่นค่ะ อยากได้ความเผ็ดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตัวพริกแดงหั่นแฉลบลงไปตอนนี้เลยค่ะ พริกจะได้นิ่มๆนิดนึงนะคะ ชิมก่อนปรุงนะคะ สำคัญมากๆ เพราะว่าเนื้อที่เราหมักเนี่ยนะ มันก็มีความนัว ความเค็มประมาณนึงอยู่แล้วค่ะ บวกกับพริกแกงค่ะ พริกแกงที่เราไม่ได้ตำเองนะ เราไม่รู้ปริมาณเกลือของแต่ละเจ้านะคะ ถ้าชิมแล้วนัวแล้วค่อนข้างเค็มแล้วก็ไม่อาจจะไม่ต้องปรุงน้ำปลาเลยก็ได้ค่ะ ขอหวานนิดนึงจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใบโหระพา